สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็เช้าวันที่ 13 พฤศจิกายนครับผม มื้อนี้มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาสู่พี่น้อง FC ครับผมครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของ พ่อบางพีครับผมกับเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะพ่อบางพีกับเด่นเดินดีเด้อครับผมกับสองสำนักที่ เพิ่นเป็นคู่ประกบที่น่าสนใจครับผม ครับรวมไปถึงเลขของเพิ่นกับ แต่ละสำนักก็ถือว่าเด็ดๆเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะพอบางพี่หรือว่า เด่นเดินดีครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาก็ ประกบคู่กันกับเขาครับพี่น้องเนาะ พอบางพี่เพิ่นก็จับ8008ครับผมส่วนเด่นเดินดีเพิ่นก็เข่าถึง3ตัวเด่นเลยครับผม890ครับ เอาในคลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข2สำนักครับผมพ่อบางพีและเด่นเดินดีครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทั้งสองสำนักด้วยครับผมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพีครับผมนี่คือเป็น งวดว่างหันเด้อครับพี่น้อง10 พฤศจิกายนครับให้พี่น้องเบิ่งของเก่าไปนำ ครับว่างหันเขาเด่นที่8แล้วก็จับคู่80ตัวเน้นครับพี่น้องเนาะครับออกตัวกลับแล้วก็มา10หน่วยบนกับเขาที่7ครับผม10หน่วยล่างกับเขาที่0ครับ งวดวันที่13เด้อครับพี่น้องพ่อบางพี เด่นบนล่าง0กับ1ครับ0กับ1เด่นบนล่าง0กับ1ครับ แล้วก็มาที่2ตัวบนล่าง13 14 16 19ครับ02 03 04 08ครับ กัน46 47และ48ครับ ตัวขีดเส้นใต้ของพอบางพี่ก็จะมี14 16ครับผม แล้วก็02 03แล้วก็มี47อีกตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ47อีกตัวหนึ่ง ครับ10หน่วยบนครับผม3 4 7 10หน่วยล่าง0 1 4ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม2ชุดนี้เดี๋ยวจะไปประกบให้พี่น้องเบิ้งครับผมกับเด่นเดินดีครับ ต่อมาเป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม ครับงวดว่างหันเพิ่นให้มากก็คือ890ครับเขาเทิงบนเทิงล่างครับพี่น้อง เขาเทิงบนเทิงล่างแล้วก็ สามารถไปประกบกับ พ่อบางพลีได้เลยครับพี่น้องครับ80แล้วก็97นี่เป็นงวดว่างหันได้ครับให้เบิ่ง ครับ งวดนี้ได้มากก็คือ789ครับผม789 789ครับพี่น้องเนาะ ตามสูตรต้องมีให้เห็นครับผม789เด่นเดินดีครับ ถ้ามาเบิ่งใน เลขประกบคู่ครับ347 014ครับผมเดี๋ยวจะประกบให้หมดเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ789ประกบ ปกติสิประกบ014ครับผมเดี๋ยวจะเอา7กับ3มาอีกครับพี่น้อง ครับ ก็บอกมาจะประมาณนี้ได้ครับพี่น้อง ชุดเต็มเลยครับผม ลาวพัฒนาเด่นเดินดีกับพ่อบางพลีครับผม เด่นเดินดีได้789ครับผมพอบางพีถ้าดึงเข้ามาก็จะมี01437นี่แหละครับพี่น้องครับผม01437จับคู่70 71 74 73 80 81 84 83 90 91 94 93แล้วก็จะมี87 97ครับผมครับชุดเต็ม มักตัวใดก็ว่ากันไปครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งชุดเต็มได้ครับผม เพื่อชนกับอาจารย์หลายสำนักครับผม นี่เด้อครับพี่น้อง เด่นเดินดีปะทะพ่อบางพลีครับผม จับคู่กัน เอาเนี่ยแหละครับพี่น้องครับผมครับคลิปหน้าเจอกับแนวทางตัวเลขปู่เจเด้อครับพี่น้องปู่เจครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่เจครับผมครับ งวดว่างหันก็ถือว่าเต็มๆเลยครับผม08ไม่ต้องกลับครับสำหรับปู่เจ ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องเดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะ นำเสนอในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าครับผมคลิปต่อไปครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม เอามานี่กับโอ้บรรยากาศครับพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าว่ามีเมฆเลยครับผม ท้องฟ้า นี่แหละครับพี่น้อง FC ก็อยากให้ถ่ายบรรยากาศจังซี่ครับผมเบิ่งแล้วสบายตาดี เขาเจ้ามาตัดหญ้าให้งัวครับผม เอาครับพี่น้องไปรับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อบางพลีและเด่นเดินดีครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อบางพลี 13 พฤศจิกายนครับผม เด่นบนล่าง 0 กับ 1 ครับ ถ้าหนึ่งมากก็จะมีเน้นๆของพอก็จะมี 14 16 ครับผม 0 ก็จะเป็น 02 03 นะครับตัวกัน 47 ครับพี่น้องครับ ชุด 10 หน่วยบน 347 10 หน่วยล่าง 014 นี่แหละครับผม ชุดเด่นของเพิ่น เด่นเดินดีที่มี 7 8 9เด้อครับผม ตัวเด่น 7 8 9ชน 7 ครับพี่น้องเนาะชน 7 สามารถไปประกบคู่กับ 10 หน่วยบนล่างของพอบางพี่ได้เลยครับผม 7 8 9 ครับ แต่ว่างวดนี้เห็นได้เบิ้งเลยครับพี่น้องครับงวดว่างหันกับเข่าครับ นี่ครับพี่น้อง เอาแบบชุดเต็มไปเลยครับผมครับ เด่นเดินดีกับพ่อบางพีครับ ได้10กว่าหางหมดเลยครับพี่น้อง ตัดเบิ้งเอาครับผม 789 ประกบ 01437 พ่อบางพีครับผมครับถ้ามาตามสูตรตามเป้าก็ไม่น่าพลาดครับพี่น้องเนาะครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อบางพีกับเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ 13 พฤศจิกายนครับถ่ายคลิปนี้น้ำเชี่ยผ้ารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับถูกหวยเลยเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับวันที่ 13 พฤศจิกายนครับ 2 ทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมแนวทางลาวพัฒนาที่จะนำมาเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นลำดับต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ